เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าเหล่าตัวละครใน Mobile Suit Gundam Age นั้น แต่ละตัวละครมี story และภูมิหลังที่แตกต่างกันออกไป ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่และปมที่อยู่ในใจกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ หรือแม้แต่การสูญเสียคนรักที่นำไปสู่การแก้แค้น แต่สุดท้ายไฟแค้นในใจก็มอดดับไปเพราะความรัก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงตัวละครหญิงคนหนึ่ง เธอได้สูญเสียพี่ชายไป เพราะพี่ชายของเธอนั้นสละชีวิตช่วยคนคนหนึ่งเอาไว้ เธอเองก็สงสัยว่าชายคนนี้มีค่าพอกับการที่พี่ชายของเธอนั้นสละชีวิตช่วยเขาไว้หรือไม่ และสุดท้ายทำไมความสงสัยและความคับแค้นในใจ ถึงได้แปรเปลี่ยนไปเป็นความรัก วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันครับ ในนินทากันดั้ม อี พี ที่ สิบแปด เส้นทางความรักของ Fram Nara และ Zeheart Galette ครับ จริงๆ แล้วในตอนแรกผมตั้งใจว่าใน อี พี นี้จะเป็นเนื้อหาแค่ตัว Fram Nara เท่านั้นครับ แต่เนื่องด้วย story ของเธอนั้น ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ Zeheart โดยตรง ผมเลยคิดว่าถ้าผมจะทำเนื้อเรื่องของเธอ และไปทำเส้นทางความรักของทั้งคู่แยกกัน เนื้อหาก็คงจะซ้ำไปซ้ำมาอยู่ดี ผมเลยเลือกจะมาเจาะจงเรื่องเส้นทางความรักของทั้งคู่แทนครับ โดยในคลิปนี้ผมจะอ้างอิงจากเวอร์ชั่น TV Series ที่ฉายปกติกับ Mobile Suit Gundam Age Memory of Eden ซึ่งทั้งสองเนื้อหานี้มีจุดที่แตกต่างกันเยอะพอสมควร ถึงแม้ Memory of Eden จะเหมือนเป็นการเอาเนื้อเรื่องของอาเซมุและ Zeheart มาตัดรวมกันเป็นตอนยาว แต่จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเนื้อหาเข้าไปเยอะพอสมควรครับ เพื่อไม่ให้สับสน ผมจะเล่าในส่วนของ TV Series และ Memory of Eden แยกกัน และจะไปสรุปให้ฟังในตอนท้ายครับเริ่มจากเวอร์ชั่น TV Series Fram Nara จะปรากฏตัวครั้งแรกใน TV Series ตอนที่ สามสิบสาม โดยเธอได้รับคำสั่งจากซานาวให้มาเป็นผู้ช่วยของ Zeheart แต่ว่าตัว Zeheart เองก็ไม่ได้ต้องการผู้ช่วย และเธอก็ดูจะสงสัยในตัว Zeheart ว่ามีดีเหมือนที่เขาล่ำลือกันจริงไหม เหตุการณ์ต่อมาหลังจากที่ฟรัมได้รายงานข้อมูลให้กับ Zeheart ฟังจนจบ และกำลังจะออกจากห้องไป Zeheart ก็พูดกับฟรัมว่าในเมื่อมาช่วยแล้วก็ช่วยทำงานให้มันดีๆหน่อย ขยายความนิดนึงนะครับ ก็คือซานาวที่ส่งฟรัมมาอยู่กับ Zeheart นั้นไม่ค่อยถูกจริตกับ Zeheart เท่าไหร่ และ Zeheart เองก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าซานาวเช่นกันครับ เลยอาจจะเป็นการตอกย้ำในตัวฟรัมว่ามาช่วยทั้งทีก็ทำให้มันดีๆหน่อย ไม่ได้ทำให้มันแย่ลง ฟรัมเองก็ได้บอกกับ Zeheart ว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง หลังจากฟรัมออกจากห้องไป เราก็จะได้ยินเสียงของเธอในหัวว่าพี่ชายของเธอนั้นยอมสละชีวิตเพื่อช่วย Zeheart ไว้ แต่ถ้า Zeheart ไม่มีค่าพอที่พี่ชายของเธอยอมตายเพื่อช่วยชีวิตเขาไว้ เธอจะลงมือฆ่าเขาด้วยตัวเอง เหตุการณ์ต่อมาหลังจากเหตุการณ์ปะทะกันของดีว่าเวแกนและโจรสลัดบีซีเดียน เราจะได้เห็นบทสนทนาระหว่างเธอกับซานาว เธอนั้นได้ขอโทษซานาวที่ทำให้สูญเสียนักบินมากฝีมือไป แต่ซาเนาไม่ได้ติดใจอะไร และบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือ การให้เธอจับตาดูเซฮาร์ดเอาไว้ แต่หลังจากบทสนทนาจบลงตัวฟรัมเองก็ได้บอกว่าเป้าหมายของเธอนั้นก็ไม่เหมือนกับซาเนาเช่นกัน หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปรายงานเรื่องเดียวกันให้กับเซฮาร์ดฟัง และขออภัยในความผิดพลาดในการสั่งการของเธอ แต่เซฮาร์ดก็ได้ตัดบทและถามเธอว่าเธอรู้จักชื่อทหารที่ตายไปหรือไม่ ฟรัมก็ได้จะตอบว่าไม่รู้ และเซฮาร์ดก็ได้พูดชื่อของเหล่าทหารที่ตายไปให้เธอฟัง และบอกให้เธอจดจำพวกเขาเอาไว้ด้วย ฟรัมเองก็ดูจะนับถือในคำพูดของเซฮาร์ดที่ดูจะใส่ใจในตัวลูกน้องเอามากๆ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ความสงสัยและความแค้นในใจเธอเริ่มลดน้อยลง ในเวลาต่อมาหลังจากเหตุการณ์การจับตัวกันดั้มเอทรี ฟรัมได้ถามถึงเหตุการณ์ที่ซาเนาได้ใช้เซฮาร์ดเป็นเหยื่อล่อเพื่อจับตัวกันดั้ม ซึ่งเซฮาร์ดเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนั้น และได้ถามถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฟรัมแทน ว่าความเสียหายของยานนั้นเป็นยังไง และมีทหารบาดเจ็บจำนวนเท่าไหร่ ฟรัมเองที่ยังไม่ได้เช็คเรื่องนี้ก็รีบตรวจสอบอย่างไว และก่อนที่ฟรัมจะออกไป เซฮาร์ดได้ชมฟรัมที่ออกคำสั่งยิงสนับสนุนตอนถอยทัพ และท่าทางของเธอที่ดูจะมองแรงเซฮาร์ดในตอนแรกก็ได้เปลี่ยนไปเป็นการเคารพเซฮาร์ดแทน ตอนนี้ความแค้นในใจของเธอเริ่มลดน้อยลงทุกที เหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์การปะทะกันของเวแกนและสหพันธ์ที่ลูน่าเบส ในขณะที่เซฮาร์ดกำลังจะออกไปสนามรบด้วยตัวเอง พลัง X Louder ในตัวของฟรัมก็ได้เผยให้เห็นภาพนิมิตที่เซฮาร์ดได้ตายในการต่อสู้ ฟรัมได้ตามเซฮาร์ดไปที่ห้องแต่งตัว และบอกกับเซฮาร์ดว่าเธอนั้นมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีนัก และเธอก็ได้บอกกับเซฮาร์ดว่าไม่อยากให้เขาตายหรือเป็นอะไรไป เซฮาร์ดก็ได้ถามเธอว่าที่พูดแบบนี้เพราะตัวเธอยังทดสอบเขาไม่เสร็จใช่ไหม และก็ได้บอกกับเธอว่าเขารู้ว่าเธอเป็นน้องสาวของโดฟอสและเข้ามาใกล้ชิดเขาเพราะเป้าหมายบางอย่าง เธอเองก็ยอมรับและพูดกับเซฮาร์ดว่าถ้าเขาละเลยลูกน้องและเห็นลูกน้องเป็นเพียงเครื่องมือ เธอจะฆ่าเขาด้วยตัวของเธอเอง แต่เซฮาร์ดก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ว่ามา และภาพก็จะย้อนเหตุการณ์ที่เซฮาร์ดนั้นใส่ใจในตัวลูกน้องทุกคนมาตลอด ฟรัมจึงได้ถามเซฮาร์ดว่าถ้ารู้อยู่แล้วทำไมถึงยอมให้เธออยู่ข้างๆเขา เซฮาร์ดก็ได้ตอบไปว่าคนที่ใช้งานได้ก็ต้องเก็บเอาไว้ข้างกาย แล้วก็บอกอีกว่าเขานั้นจำเป็นต้องมีเธออยู่ข้างๆ ฟรัมที่ได้ยินก็ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว และเธอก็ได้ขอตามเซฮาร์ดออกไปสนามรบด้วย และบอกกับเซฮาร์ดว่าถ้าเธอเป็นตัวถ่วงก็ทิ้งเธอไว้ได้เลย ตัวเธอเองตอนนี้ก็ได้เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ชายของเธอถึงสละชีวิตช่วยชายคนนี้เอาไว้ ตอนนี้ความสงสัยและความแค้นของเธอได้หมดสิ้นไปแล้ว และเธอในตอนนี้อยากจะเป็นกำลังให้กับเซฮาร์ดเพราะเขาคือชายที่แบกรับภาระเอาไว้มากมาย หลังจากที่เข้าสู่สนามรบ เธอได้เข้าปะทะกับกันดั้มเซฮาร์ดเองถึงกับทึ่งในความสามารถของเธอ และเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่าง X-Louder ที่โคตรจะวุ่นวาย เพราะงั้นเหตุการณ์นี้ผมก็จะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าหุ่นของเซฮาร์ดนั้นเละไม่เป็นชิ้นดี แล้วก็ได้ฟัมในการแบกกลับยานครับ ในเหตุการณ์ต่อมาในขณะที่เซฮาร์ดกำลังเข้าปะทะกับซิดและกำลังเสียเปรียบ เธอที่เป็นห่วงเซฮาร์ดก็กำลังจะออกไปช่วยเซฮาร์ดแต่เลได้ห้ามเอาไว้ ถึงแม้ตัวเธอจะพูดว่าอย่างน้อย ขอให้เธอได้เป็นโล่ให้กับเซฮาร์ดก็ยังดี แต่เรก็ได้บอกว่าเซฮาร์ดนั้นคงไม่คิดใช้เธอเป็นโล่เพื่อเอาตัวรอด เล่ามาจนถึงตอนนี้ ความรักของทั้งสองคนก็ดูจะไม่คืบหน้าใช่ไหมครับ แต่หลังจากนี้ความรักของสองคนนี้ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นมานิดหนึ่งครับ ในเวลาต่อมาเซฮาร์ดได้ถามฟรัมว่าเคยลองนึกภาพของอีเดนไว้บ้างหรือเปล่า นึกภาพว่าตัวเองไปอยู่ที่นั่น และก็ได้บอกว่าหัวใจของเขาตอนนี้นั้นไปอยู่ที่อีเดนแล้ว ถ้าเขาทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จทุกอย่างที่ทำมาก็จะสูญเปล่า ฟรัมก็ได้แต่บอกว่ายังไงเซฮาร์ดก็ต้องไปถึงอีเดน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเธอก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นเซฮาร์ดก็ได้บอกว่าเธอนั้นคือลูกน้องคนสำคัญสำหรับเขา ซึ่งก็ทำเอาฟรัมเองเสียทรงกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เราดูก็รู้แล้วว่า เธอนั้นมีใจให้กับเซฮาร์ดแต่ตัวเธอเองก็ขอเป็นแค่ลูกน้องก็พอแล้ว เหตุการณ์ถัดมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เซฮาร์ดได้ขอให้ฟรัมนั้นล่อกันดั้มให้เข้าไปในรัศมีการยิงปืนใหญ่ เธอเองรู้ว่าคำสั่งนี้อาจเป็นคำสั่งสุดท้าย และเธอก็จะจบชีวิตลง แต่เธอก็ยอมรับในคำสั่งนั้น แน่นอนว่าเซฮาร์ดที่ออกคำสั่งนี้ก็ลำบากใจไม่แพ้กัน แต่สุดท้ายหุ่นของเธอก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บ แต่ก่อนที่ปืนใหญ่จะยิง เซฮาร์ดได้ขอโทษฟรัม และบอกว่าเขาจะทำแผนการนี้ให้สำเร็จให้ได้ และเธอก็ได้บอกกับเซฮาร์ดว่าให้คว้าอีเดนมาให้ได้ เซฮาร์ดให้สัญญาและสั่งยิง แต่กระนั้นการยิงครั้งนี้ก็ไม่สามารถทำลายกันดั้มลงได้ และเซฮาร์ดก็ฟิวขาด และก็ขับเลกิลิสออกไปปะทะกับอาเซมุ และได้จบชีวิตลง บอกตามตรงครับว่าใน TV Series เนี่ย เราแทบจะไม่ได้เห็นความรักที่เซฮาร์ดมีให้ฟรัมเลย เพราะงั้นผมจะทำให้ท่านผู้ชมเห็นภาพได้ชัดขึ้นในเวอร์ชั่นของ Memory of Eden ที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวใน Memory of Eden นะครับ หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไป ยี่สิบ กว่าปี เซฮาร์ดก็ได้ตื่นจาก cold sleep และเขาก็ได้พบกับเลและฟัม ซึ่งรอต้อนรับอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากใน TV Series ที่ฟัมนั้นจะเข้ามาพบเซฮาร์ดคนเดียว หลังจากที่เขาตื่นมาได้สักพักแล้ว และเธอก็ถูกส่งมาโดยซาเนา แต่เหมือนใน Memory of Eden นั้นจะตัดบทของซาเนาออกไป แต่ยิ่งไปกว่านั้น เธอไม่ได้ปิดบังอะไรเซฮาร์ดเลยครับ เธอพูดทุกอย่างให้เซฮาร์ดฟังตั้งแต่ต้น ทั้งเรื่องที่เธอเป็นน้องของโดฟอร์สและเซฮาร์ดนั้นคู่ควรกับการเสียสละของพี่ชายเธอหรือไม่ เธอจะเป็นคนตัดสินเอง แต่เธอก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเธอจะฆ่าเซฮาร์ด เซฮาร์ดเองก็ตอบฟรัมครับว่าเอาที่สบายใจ อยากทำอะไรก็ทำ ก็คือไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละครับ เป็นยังไงบ้างครับ แค่เปิดเรื่องมาก็โคตรจะแตกต่างจากเวอร์ชั่น TV Series แล้วใช่ไหมครับ ทั้งการปรากฏตัวของเธอและซาเนาที่โดนตัดบทออกไป และเรื่องปูมหลังของเธอนั้นที่เซฮาร์ดไม่ได้มารู้เองเหมือนใน TV Series แต่กลับเป็นเธอที่บอกกับเขาไปตรงๆตั้งแต่เจอครั้งแรกเลย เหตุการณ์ต่อมาระหว่างคุยแผนทำลายบิ๊กริง ฟรัมเองก็ได้พูดประมาณว่าแผนนี้จะสำเร็จไหมขึ้นอยู่กับการสั่งการของเซฮาร์ดซึ่งเธอเองได้แสดงออกอย่างชัดเจนแต่แรกว่าเธอนั้นกำลังทดสอบเซฮาร์ดอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วใน TV Series นั้นบิ๊กริงถูกทำลายก่อนที่ฟรัมจะมีบทซะอีกครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่เล่าสลับกันระหว่าง TV Series และ Memory of Eden ครับ เพราะไทม์ไลน์มันถูกเปลี่ยนไปมาก เล่าสลับกันคงจะงงทั้งคนฟังและคนเล่าเนี่ยแหละครับ เหตุการณ์ถัดมาก็จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่เซฮาร์ดกำลังฝันถึงคนที่ตายไปแล้วมาถามคำถามมากมายในตัวเขา ฟรัมก็ได้เดินเข้ามาพอดี เธอที่ได้เห็นแบบนั้นก็เดินเข้าไปหาเซฮาร์ดแต่เซฮาร์ดก็ได้ตื่นขึ้นและบีบข้อมือของเธอเอาไว้ พอเซฮาร์ดรู้สึกตัวก็ได้ขอโทษฟรัมและคุยกันเรื่องภารกิจต่อ ก่อนที่เซฮาร์ดจะออกไป เซฮาร์ดได้บอกกับฟรัมว่าเขาจะทำแผนอีเดนให้สำเร็จเพื่อชาวเวแกนและพวกพ้องที่ต้องตายไป และยังได้บอกกับเธออีกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีค่าพอกับการตายของพี่ชายเธอ ก็สามารถฆ่าเขาได้เลย ยิ่งเล่ามายิ่งเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับ จากที่ใน TV Series นั้นฟรัมจะฆ่าเซฮาร์ดเองตั้งแต่แรกแล้ว กลายเป็นเซฮาร์ดบอกให้เธอฆ่าเขาได้ ถ้าเขานั้นไม่มีค่าพอ เหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลูน่าเบสซึ่งก็จะคล้ายๆกับใน TV Series แต่จะไม่มีฉากที่ฟรัมนั้นเห็นนิมิตในหัวว่าเซฮาร์ดตายครับ และภาพก็จะตัดไปฉากในห้องแต่งตัวเหมือนกับ TV Series เช่นกัน แต่รอบนี้ฟรัมไม่ได้มาห้าม แต่มาขอออกไปสนามรบด้วย เพราะไม่อยากให้เซฮาร์ดนั้นต้องตาย ถ้าเทียบกันใน TV Series เซฮาร์ดจะถามเหตุผลที่ฟรัมเข้ามาอยู่เคียงข้างเขา และฟรัมก็จะขอออกไปด้วยตอนเซฮาร์ดไปที่โรงเก็บ mobile suit แล้ว ซึ่งมันก็ไม่เกิดขึ้นใน Memory of Eden เพราะฟรัมนั้นบอกเหตุผลของเธอกับเซฮาร์ดไปตั้งแต่แรกแล้วครับ และการปะทะกันก็ไม่ได้ยืดยาวเหมือนใน TV Series ใน Memory of Eden นั้น ตัดจบแค่การปะทะกันของเซฮาร์และอาเซมูครับ ไวมากถ้าเทียบกับ TV Series ที่ใส่กันยับ เราเลยไม่ได้เห็นฉากที่ฟาร์มโชว์ skill การต่อสู้ครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นฉากที่เซฮาร์ชมความสามารถของฟาร์มด้วยครับ เหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลยครับ ซึ่งมันก็ข้ามมาหลายฉากมากจาก TV Series ในขณะที่เซฮาร์กำลังจะเข้าสู่สนามรบ ฟาร์มได้มาห้ามเซฮาร์และบอกว่าตอนนี้เซฮาร์เป็นผู้บัญชาการแล้ว ไม่จำเป็นต้องออกไปรบด้วยตัวเอง แต่เซฮาร์ได้บอกกับเธอว่าเขาคงทำไม่ได้ เพราะเขาสาบานเอาไว้แล้ว และเขาก็ได้ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด ทำให้เขาสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างไม่ลังเล และตัวเซฮาร์ยังบอกอีกด้วยว่าตัวเขานั้นต้องการฟรัม และฟรัมเองก็เป็นสิ่งสำคัญของเขา ซึ่งฉากนี้มันเป็น moment ที่ลึกซึ้งมากครับ เราจะเห็นสีหน้าและการแสดงออกของเซฮาร์อย่างชัดเจน ผิดกับใน TV Series แต่ด้วยหน้าที่มันสำคัญกว่า เขาเลยไม่ได้ทำอะไรต่อและได้ออกไป ตัวฟรัมเองก็เข้าใจในภาระที่เซฮาร์แบกเอาไว้ครับ ฉากต่อมาก็เหมือนกับใน TV Series เลยครับที่เซฮาร์ขอให้ฟรัมล่อกันดั้มไปในรัศมียิงของปืนใหญ่ แล้วก็เป็นฉากที่ทั้งคู่คุยกันเหมือนเดิม แต่จะเพิ่มเติมคือทั้งคู่จูบกันนั่นเองครับ และฉากนี้ก็เป็น key สำคัญใน Memory of Eden ที่แสดงให้เราเห็นว่าทั้งสองคนนั้นตกหลุมรักกันครับ หลังจากนั้นก็จะคล้ายๆเดิม คือเซฮาร์ก็ฟิวขาด และขับเลกิลิสออกไปบวกกับอาเซมุ ซึ่งฉากต่อสู้กันมันก็จะยาวกว่าเดิม และฉากที่สองคนนี้คุยกันก็จะลึกซึ้งกว่าเดิมอีกครับ และก่อนที่จะจบ Memory of Eden เราจะได้เห็นภาพของหลุมศพเซฮาร์และฟัมที่อยู่คู่กันครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มเข้ามาจาก TV Series มันก็เป็นการทิ้งท้ายว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ได้อยู่ร่วมกันครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนั้นได้ผ่านมาร่วมกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าคู่รักคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าเสียดาย เพราะทั้งสองคนนั้นต่างมีภาระหน้าที่ยิ่งตัวเซฮาร์ที่แบกอะไรไว้มากมายทำให้ตัวเขานั้นไม่สามารถแสดงความรักที่มีให้ฟรัมออกมาได้มากเท่าที่ควร ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงในฉบับ TV Series นั้นตัวเซฮาร์แทบจะไม่ได้สนใจฟรัมเลย แต่ถ้าเป็นในฉบับ Memory of Eden เราจะสัมผัสได้ถึงความรักที่เซฮาร์มีให้ฟรัมครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าเราได้ดูเนื้อเรื่องของเซฮาร์ใน Memory of Eden เราจะยิ่งสงสารเซฮาร์มากกว่านี้ครับ เพราะว่าเขานั้นต้องแบกรับอะไรไว้มากมาย และผมก็ต้องบอกอีกว่าเซฮาร์เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่ผมเกลียดไม่ลงจริงๆครับ ส่วนฟรัมนั้น ในตอนแรกที่ในใจของเธอเต็มไปด้วยไฟแค้น แต่เมื่อเธอนั้นได้เข้ามาใกล้ชิดกับเซฮาร์ดและรู้ว่าเขาต้องแบกอะไรเอาไว้บ้าง ความคับแค้นใจก็ได้เปลี่ยนเป็นความรัก และเธอเองก็ไม่ได้ขัดเซฮาร์ดที่มุ่งมั่นจะทำแต่ภารกิจ เธอเลือกที่จะคอยสนับสนุนเขา และพาเขาไปให้ถึงฝัน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเธอเองก็ตาม ทั้งสองคนต่างมีความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กันและกัน แต่สุดท้ายแล้ว ความรักของทั้งคู่ก็ถูกขวางกั้นเอาไว้ด้วยภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของทั้งสองคน คนหนึ่งก็แบกชะตากรรมของพวกพ้องเอาไว้ อีกคนหนึ่งก็อยากจะทำให้ฝันของคนรักกลายเป็นจริงขึ้นมา ซึ่งมันก็น่าเสียดายที่ในเนื้อเรื่องนั้นให้พื้นที่กับความสัมพันธ์ของสองคนนี้น้อยไปครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันในนินทากันดั้ม อี พี หน้า สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ